สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมอัครวัฒน์สว่างทรัพย์ครับผมเองทำธุรกิจเอเจมาแล้ว4ปีครับ4ปีมานี้ไม่น่าเชื่อครับชีวิตผมและครอบครัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปจากชนิดหน้ามือเป็นหลังมือได้ภายในเวลาแค่4ปีจากการทำธุรกิจเอเจลครับผมเองครับจะมาเล่าท่านฟังว่าผมทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้และ4ปีมานี้ผมได้รับอะไรไปแล้วบ้างพบกับผมและเคล็ดลับดีๆจากผมงาน BB ครั้งต่อไปอภินิหารซองเล็กๆนี้ครับนี่คือสินค้าที่ดีที่สุดในโลกครับพบกัน BB ครับสวัสดีครับ
อาจยังไม่เห็นว่ารักมากมาย อาจยังสงสัย ผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็น สายตา แห่งความหวังดี สวัสดีครับผมชื่อนาทีทองศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ นิตยาเยี่ยมมีค่ะ
อดีตผมเคยเป็นครูสอนกีตาร์อยู่ยามาฮ่ามา10 ปีครับแล้วก็เคยแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเยาวราชนะครับ เรียกว่าศิลปินเต็มตัวเลยนะครับเหตุผลที่ผมตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเพราะว่าผมมีความฝันที่อยากจะทำให้ความฝันของแฟนผมเนี่ยเป็นจริงนะครับเขาอยากจะท่องเที่ยวทั่วโลกครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเอเจลเนี่ยจะทำให้ความฝันผมเป็นจริงได้นะครับ ถ้าวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่เราจะภูมิใจไปกว่าการที่เราทำให้ความฝันของคนที่เรารักเป็นจริง ถ้าคุณเองนะครับมีคนที่คุณรักและคุณอยากจะทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงนะครับพบกันครับ BB ครั้งหน้า อีกนานแค่ไหน รักนี้ก็ยังอยู่ อยู่เป็นรักแท้ เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมให้เธอจากคนอย่างฉัน กับวันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอ คงจะทำให้เธอได้รู้